โควิด-19 ตลอด 2 ปีที่ผ่านมา ได้ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงมากมาย และทำให้โลกแห่งอนาคต มีความไม่แน่นอนเพิ่มขึ้นสูงมาก เป็นโลกที่หลายๆอย่างจะไม่เหมือนเดิม
คือในส่วนของตัวคริปโตเคอเรนซีเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมี fundamental ที่มากขึ้นแล้วนะครับผมไม่ได้เหมือนกับปี 2013 ที่ราคาขึ้นไปสูง 1,300 แล้วก็ลงมา 180 หรือไม่ใช่ในส่วนของปี 2017 ที่ขึ้นไปในส่วนของ 17,000 18,000 แล้วก็ลงมาแค่ 3,000 แบบนั้นนะครับผม
แต่สิ่งที่ผมอยากจะสื่อสารคือแบบนี้ฮะคือการที่เราไปโฟกัสข้างบนเนี่ยนะครับทำได้นะครับเรามีโอกาสที่จะมั่งคั่งหลายๆคนก็พูฟให้เราเห็นถูกไหมแต่ว่าคุณจะทราบได้ยังไงว่าคนคนนั้นเนี่ยจะเป็นคุณหรือคุณจะเป็นหนึ่งในนั้นนะครับที่เมื่อคุณไปจับข้างบนจับยอดแล้วเนี่ยนะฮะแล้วเดี๋ยวโครงสร้างข้างล่างของคุณเนี่ยจะแข็งแรงเอง
เหมือนทุกคนเนี่ยมีเพชรอยู่ แต่ไม่ได้ขัด NFT เนี่ยคือตัวขัดเพชรนะครับ โดยที่ไม่ต้องมีใครเสียเปรียบ ไม่มีใครได้เปรียบนะครับ ขัดให้เพชรเนี่ยนะให้เจียระไนมันให้มันดึงมูลค่าของมันออกมามากที่สุด
หุ้นต่างประเทศเป็นบ่อน้ำเป็นทะเลที่ใหญ่มากกว่า เพราะฉะนั้นมันจะมีปลาก็คือหุ้นที่สามารถเปลี่ยนโลก หุ้นที่สามารถสเกลธุรกิจไปต่างประเทศได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วจะเป็นหุ้นที่เปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้มากกว่า
ในช่วงปีหน้าเนี่ยในสงครามที่ว่าด้วยสงครามเศรษฐกิจเนี่ยต้องบอกว่าอเมริกาได้เปรียบนะครับ เนื่องจาก tag team กับยุโรปและก็ญี่ปุ่น ซึ่งมีความแข็งแกร่งมากกว่าฟากของจีน ซึ่ง tag team กับ frontier market อันประกอบด้วยยุโรปตะวันออกแล้วก็ตัวแอฟริกานะครับ
ธีมงานปีนี้หลักการก็คือว่า WARP to the future ถ้าเกิดว่าวิทยากรแต่ละท่านเนี่ย พาพวกเราเนี่ย ไปให้เห็นโลกอนาคตว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้น เพื่อให้เราเตรียมตัวในปัจจุบันให้ได้เลยว่าเฮ้ยปัจจุบันเนี่ยเราควรจะทำอย่างไร
ปี 40 เนี่ยเศรษฐกิจไทยยังเติบโตใช่ไหม
อืม
มีเศรษฐกิจใหม่มีธุรกิจใหม่ๆ
ค่ะ
modern trade อย่างงู้นอย่างนี้ consumer อะไรต่างๆเข้ามา
อืม
มันมีให้เลือกให้ลง
ค่ะ
ซึ่งไปลงไปอย่างแบบนั้นเนี่ยในระยะยาวปุ๊บเนี่ยเราก็รวยตามมันไปเพราะมันโตขึ้นเรื่อยๆแต่ของเรามันผ่านจุดนั้นมาแล้ว
อืม ค่ะ